สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันค่ะ รับฟังไว้เป็นพลังงาน ที่มีความสุขเพลิดเพลินนะคะ กับวิดีโอนะคะ เวลาที่เข้ามารับชมเนาะ แต่ถ้าใครอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวก็แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มาเช็คดูซิว่า คำตอบ คำถามที่อยู่ในใจมันคืออะไร ปรึกษาปัญหาหัวใจเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ก่อนที่จะปิดรับก็แอดไลน์ด้านล่างเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ส่วน Membership คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ค่ะ เวลาไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยและจับพลังงานให้ด้วย และถามกลับได้ด้วยหนึ่งคำถามนะคะ topic วันนี้นะคะ เรามาดูนาทีนี้เขาคิดอะไรอยู่ในใจนะคะ กับ สาม ภาพ Oracle Card นะคะ ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ นาทีนี้เขาคิดอะไรอยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิ เรามาดูความคิดของเขากันนะคะ ท่านใดอยากที่จะเช็คความคิดของเขาส่วนตัวก็แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เพียค่ะส่วนตัวเปิดรับค่ะ ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอพลังงานคนกองที่หนึ่งค่ะ ออกมาแล้วนะคะ หนึ่งใบเจ็ดดาบ นาทีนี้เขาคิดอะไรอยู่ในใจคะ คนกองที่หนึ่ง เจ็ดดาบออกมาแล้ว สามเหรียญออกมาแล้วนะคะ แน่นอนนะคะ ในความคิดของเขาอะเหมือนกับจะวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่าง คิดหาวิธีนะคะ กลยุทธ์กลเม็ดอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะ คุยหรือปรึกษาหารือนะคะ เรื่องราวระหว่างคนกับเขา การวางแผนแพลนนะคะ ที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์ ขยับความสัมพันธ์อีก step หนึ่ง หรือตกลงในความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปอย่างไรนะคะ สามถ้วย อยากมีคุณไว้ในชีวิตแล้วก็ในอนาคตนั่นเองนะคะ เพราะว่าการที่แบบจะหาวิธีที่จะมัดใจคุณได้ยังไง จะหาวิธีที่จะชนะหัวใจของคุณได้อย่างไรนะคะ การตกลงปรงใจ การตกลงในความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า การคิดในเรื่องของอนาคตนะคะ ในใจเนี่ยแอบซุ่มอยู่นะคะ ซุ่มว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ หาวิธีจะทำยังไงดี คุยกับคุณแล้วมันจะโอเคไหม แล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นไปได้หรือเปล่า มีเรื่องราวดีๆ ความสุขการได้ออกเดท หรือว่าการได้ปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยนะคะ กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากมาพบเจอนะคะ อยากที่จะได้ ได้คุยในเรื่องของอนาคตด้วยกันนะคะ The Chariot ค่ะ อยากเดินทางมาพบเจอมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าไม่ยอมแพ้ด้วยนะคะ มุทะลุดุดันด้วย Chariot ที่แบบฉันจะไปต่อให้ได้ ยังไงฉันจะไปให้ได้ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงไม่รู้นะคะ ล้มลุกคลุกคลาน เกิดอะไรขึ้นฝนตกหนักพายุเข้าก็ไม่สนใจนะคะ พร้อมที่จะตะลุยไปอย่างเดียวนะเลยนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวคราวทางไกลจากเขาคนนี้ ที่จะอยากที่จะนัดคุณมาพบเจอ แล้วก็พูดคุยในเรื่องของอนาคตกัน ตกลงในความสัมพันธ์กันนะคะ ว่าจะเป็นไปได้อย่างไรนะคะ The Sun ค่ะ เริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นในเรื่องของอนาคตที่มีความสุข สดใส แฮปปี้นะคะ ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะคะ อยากที่จะแบบเริ่มต้นอะไรดีๆละนะคะ อยากที่จะมีอนาคตที่แบบชัดเจนละ มั่นคงละนะคะ แล้วก็จะจีบคุณให้ได้นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ เก้าถ้วยนะคะ ตัวตนของเขาหรือเธอคนนั้นเป็นเก้าถ้วยนะคะ มีความเพียบพร้อม มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนดูอาจจะเป็นคาสโนวา คาสโนวีนะคะ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ support ดูแลคนรักได้ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ก็จะเป็นคนที่แบบ เอ่อ ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าโสดก็คือโสด happy มีความสุข มีเสน่ห์นะคะ friendly นะคะ เป็นคนที่แบบ enjoy กับชีวิตของตัวเองนะคะ และเขาขาดสิ่งที่เขาขาดคือการแต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่าคู่รักนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความคิดที่เขาคิดอยู่ในใจตอนนี้ เขาจะหาวิธีที่จะมามัดหัวใจของคุณได้ยังไง หาวิธีที่จะมัดหัวใจวางแผนต่างๆนานาในเรื่องราวของอนาคตการได้พบเจอ การได้เริ่มต้นในความสัมพันธ์ การมุทะลุดุดันและการเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่สวยงามมีความสุข อาจจะได้แต่งงาน มีลูกด้วยกัน เป็นคู่รักกัน นั่นก็คือ Two of Cups นั่นเองนะคะ พลังงานของคนกองที่หนึ่ง การ Commitment Partnership Reconciliation นะคะ เขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาปรับความเข้าใจ หาวิธีมัดใจคุณในใจคิดแผนต่างๆ หนึ่ง สอง สาม มากมาย เป็นขั้นเป็นตอน จะให้คุณกับเขามาเป็น ความรักกันได้ยังไง คู่รักกันได้ยังไงนะคะ เป็นคู่ชีวิตกันได้อย่างไร มีช่วงเวลาแห่งความโรแมนติก ความหวานละมุนกันได้ยังไงนะคะ คนกองที่หนึ่งไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือ นาทีนี้เขากำลังคิด เขาคิดอะไรอยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สอง ภาพที่สองนะคะ topic ของเราวันนี้ นาทีนี้เขาคิดอะไรอยู่ในใจคะ ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานความคิดของเขาส่วนตัว พี่คะส่วนตัวเปิดรับอยู่ตอนนี้นะคะ แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลย ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ขอพลังงานคนกองที่สองค่ะ นาทีนี้เขาคิดอะไรอยู่ในใจ คะ คนกองที่สอง Queen of Cups ตัวตนของคุณเป็นธาตุน้ำนะคะ มีอารมณ์แห่งความอ่อนไหว อบอุ่นอ่อนโยนและก็จิตใจดีนะคะ คุณอาจจะเทจบจากเขามานะคะ แน่นอน ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นที่รักของคุณ เขาชอบคุณ เขายังรู้สึกดีกับคุณ เขายังส่อง เขายังมอง เขายังรอคอยอย่างมีความหวังอยู่สิบเหรียญแล้วก็ Strength นะคะ หัวใจเขาละลายเมื่อคิดถึงคุณ หัวใจเขาละลายเมื่อส่องหาคุณ เมื่อเห็นภาพคุณในโปรไฟล์ เมื่อเห็นคุณได้โพสต์โซเชียลอะไรต่างๆ นานามากมาย หรือคุณปิดกั้นเขา เขาก็ได้แต่คิดถึงนะคะ รอคอยเมื่อไหร่ อะไรยังไง จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไหม เขาอยากเป็นคู่ชีวิตกับคุณนะคะ เขาคิดเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปจนถึงอนาคตอันไกลนู่นเลยนะคะ ความสัมพันธ์ในระยะยาว ความสัมพันธ์แบบมั่นคง อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง คู่ชีวิตมีความเพรียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันนะคะ แต่งงานมีลูกมีหลานมีเหลนนะคะ อยู่กันจนถึงบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียว ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าใจละลายเหลือเกินที่ได้อยู่ ที่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณ เวลาห่างกันก็รู้สึกว่าดึงดูดเข้าหาสนใจในตัวตนของคุณมากๆเลยนะคะ ได้แต่ส่องว่าคุณไปไหนยังไงกับใครอะไรยังไง ได้แต่เฝ้าคอย แล้วก็วางแผนอนาคตคิดถึงเรื่องอนาคตต่างๆนานามากมายนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ อ่อนโยนอบอุ่น มีความเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ด้วย แต่คุณเป็นคนที่อาจจะเทจบจากเขามานะคะ มีอารมณ์อ่อนไหวกับเขา อาจจะร้องไห้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขาคนนั้นก่อนหน้านี้ เทจบจากมานิ่งจากมานะคะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าหัวใจของเขายังอยู่ที่คุณนะคะ ในใจความรู้สึกของเขายังมีคุณอยู่เต็มหัวใจนะคะ แล้วก็อยากที่จะได้ คุณมาครอบครองด้วยนะคะ ได้คุณเป็นคู่ชีวิตด้วย Hermit นะคะ เขานะคะปิดโหมดความในใจบางสิ่งบางอย่างลงนะคะ ได้ค้นพบตัวเอง ค้นพบความรู้สึกต่างๆ นานามากมายว่าเขารักคุณ The Lovers ค่ะ รักคิดถึงมีความผูกพัน ต้องตาต้องใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ และอยากที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันมีความเท่าเทียมกัน แม้จะมีความรู้สึกว่ามันยังมันยังมีความขัดแย้งกันนะคะ มีประเด็นกันห้าไม้เท้า นะคะ ความขัดแย้งความไม่เข้าใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนอันนี้อย่างที่บอกมาว่าคุณอาจจะมีประเด็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฟล หรือว่าเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเท่าเทียมกัน และก็อยากเข้ามาเป็นผู้ให้ ผู้ดูแล ผู้ support อยากทำให้คุณมีความสุข เพราะบางทีบางครั้งการได้ห่างได้นิ่งกันแบบนี้ มันทำให้เขาได้พินิจพิจารณา ความรู้สึก ความคิดที่ตกผลึกต่างๆ นานามากมาย เพราะฉะนั้น The Lovers เขาอยากเป็นคู่รักเป็นความสัมพันธ์กับคุณ ที่มีความผูกพันกัน กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะคะ หรือว่ากลับมาสร้างความสัมพันธ์เป็นคู่รัก แล้วก็พัฒนาไปต่อในอนาคต จนถึงบั้นปลายชีวิตนั่นเอง นะคะ คนกองที่สอง นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่สามนะคะ กองที่สามของเรานะคะ เรามาดูค่ะว่านาทีนี้ เขาคิดอะไรอยู่ในใจนะคะ ของคนกองที่สามนะ ใครต้องการเช็คความคิดพลังงานเขาส่วนตัวก็แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพี่คะส่วนตัวเปิดรับอยู่ปิดรับแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ทักเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ นาทีนี้เขาคิดอะไรอยู่ในใจ คะคนกองที่สามค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ กำลังประมวลผลอยู่ นะคะ คิดอยู่ว่ามันจะเป็นไปยังไงนะ ผลมันจะออกมาเป็นยังไง เหมือนเฝ้ารอ เฝ้าดู เฝ้าพินิจพิจารณานะคะ Judgment สิบดาบ เขาจะเปิดโปง เปิดโปงนะคะ เหมือนกับว่า กลับมาคุยกับคุณได้ยังไง กลับมาเปิดใจกับคุณได้ยังไง สิบดาบ Strength สิบเหรียญ Queen of Cups พลังงานคล้ายๆกับคนกองที่สองเลยนะคะ สิบเหรียญแล้วก็ Queen of Cups นะคะ เขากำลังพินิจพิจารณาว่าจะกลับมาคุยกับคุณได้อย่างไร จะกลับเข้ามาตกลงในความสัมพันธ์ได้ยังไง พูดความจริง อธิบายความจริง เปิดเผยความจริง ให้คุณได้ตัดสินใจโทษของเขา สิบดาบ มันมีบางอย่างที่ยังคงเป็นอุปสรรคนะคะ นิ่ง เหมือนกับโดน โดนสตรักไว้กับบางอย่าง คุณอาจจะเทจบจากเข้ามาหรือตัดจบจากเข้ามา มันทำให้แบบ มัน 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 มันไปไหนไม่ได้เลยนะคะ มันหยุดนิ่งเหลือเกิน เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขายังอยู่ที่คุณ Strength หัวใจเขายังคิดถึงคุณ ยังเขายังส่องและยังมองคุณอยู่นะคะ ด้วยความที่ตอนนี้คุณเป็นคนที่มีความอบอุ่น เวลาที่เขาคิดถึงแล้วเขามีความสุข เขารู้ว่าคุณเป็นคนดี เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทกับความรักความสัมพันธ์ คุณอยากที่จะได้ความชัดเจน คุณอยากที่จะได้ครอบครัว อยากที่จะได้ความ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเล่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเฝ้ารอ เฝ้าดู มองคุณอยู่นะคะ ว่าจะเป็นไปยังไง มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า กับสิ่งที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีประเด็นมา แล้วถ้ากลับมาคุยกันตอนนี้ มันจะไปต่อได้ไหมนะคะ มันจะไปต่อแล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าคุณไม่ไปต่อ เตรียมรับนะคะ บทการลงโทษด้วยการที่ฝันสลายนะคะ แต่หัวใจในใจของเขาก็ยังคิดถึงคุณ มันมีความสุข มันละลายที่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงเหมือนเดิม เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเดิม แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อไปยังอนาคตด้วยนะคะ แบบระยะยาว แบบความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ อยากมีคุณไว้ในชีวิต คิดถึงคุณในเรื่องของอนาคตว่าจะเป็นยังไง ไปต่อไปได้หรือเปล่านะคะ คือตอนนี้เหมือนกับเจ็ดเหรียญ มันมี มัน มันความรู้สึกของมันเจ็ดเหรียญแล้วอะ แล้วมันจะไปต่อสิบเหรียญได้ไหมนะคะ เพราะมันมีเรื่องราวสะดุด มันก็เลยรู้สึกว่าคิด มันจะออกมาเป็นยังไง เท่านั้นเอง แต่ความรู้สึกของเขาในใจของเขา เขาชอบคุณมากนะคะ คุณมีเสน่ห์มาก น่าหลงไหล แล้วก็รัก แล้วก็อยากที่จะแบบเปิดใจตกลงในความสัมพันธ์ว่าเราสองคนจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ถ้าไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ นี่คือเด็กถือถ้วยคือการรอคอยโอกาส รอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอคอยโอกาสที่เมื่อไหร่จะได้มีโอกาสนั้น ประมาณนี้ค่ะ คนกองที่สามนี่คือพลังงานของคุณนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ